พบกับหญิงช่อง Somying Channel ค่ะเอ่ออยู่ในช่วงสมหญิงเข้าครัวนะคะ วันนี้ หญิงจะพาทุกคนมาทำลูกชุบค่ะ ที่แบบแสนจะง่ายหรือเปล่านะ เออที่ง่ายหรือเปล่า ไปดูกันค่ะว่ามันจะง่ายหรือยาก ไปค่ะ ขั้นตอนแรกเรานำผงวุ้นมาแช่น้ำไว้ค่ะ แช่ทิ้งไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเรานำถั่วเหลืองมาล้างน้ำสะอาดนะคะ ซาวหลายๆน้ำค่ะ จนฝาน้ำจะใสนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราจะนำไปต้มนะคะ จะต้มหรือนึ่งก็ได้นะคะ หญิงเลือกนึหญิงเลือกต้มนะคะ พอดีหญิงไม่มีซึ่งหญิงก็จะเอ่อใช้ต้มเอาค่ะ ดูว่าเม็ดจะนิ่มๆ เราลองเอามือบีบได้นะคะ ถ้าเละๆ นิ่มๆ เละๆ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เทกะทิใส่เครื่องปั่นค่ะ ตามด้วยน้ำตาล เกลือป่นค่ะ แล้วถั่วที่เราต้มไว้ แล้วเรานำเอาไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะ ก็ละเอียดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำไปเทใส่กระทะเพื่อจะไปกวนให้แห้งอะค่ะ กวนเราก็จะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะ ฝาจะแห้ง ค่อยๆกวนไปค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวไหม้เด้อใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะใช้ได้แล้ว เราจะกวนไปจนฝาจะแห้งจนฝาเอ่อถั่วไม่ติดกระทะอะค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะไม่ติดกระทะแล้ว จะจับเป็นก้อนเดียวกัน แบบนี้คือเสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็จะนำมานวดอีกทีนะคะ เรามานวดอีกสักพักหนึ่งอะค่ะ พอเวลาปั้นมันจะได้ไม่แตก นี่นะคะ แล้วก็มาปั้นกันเลยค่ะ ตอนแรกก็ปั้นรูปส้มก่อนนะคะ ง่ายๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้ใส่ถุงมือในการทำ พอดีหญิงทำเองกินเอง แล้วหญิงก็ล้างมือสะอาดแล้วก่อนทำนะคะ ก็ปั้นกันเลยนะคะ ส้ม ชมพู่ มะม่วง หรือพริก มะยม เอ่อ มังคุด ใครอยากปั้นรูปอะไรก็ปั้นเลย พอดีก็ไม่ค่อยเป็นหรอกนะคะ หญิงก็ดูใน YouTube มา ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ แต่ก็พอทำได้อะค่ะ นิดนึง อันนี้จะเป็นชมพู่นะคะ เหมือนปะ ไม่เหมือน ใช่ปะ มันก็ ให้มันคล้ายๆก็พอมั้ง นะคะ อย่าดราม่ากันนะ เห็นไหมมีพริก มีส้ม มะยม ต้องขอโทษนะคะ ที่แบบเออหญิง ไม่ได้สอนแบบเป็นจิตกะลักษณะ คือหญิงทำ ทำกินแล้วทำแบบ ทำให้ดูเล่นๆน่ะ ที่หญิงปั้นอยู่นี้ก็คือมังคุดนะคะ ไม่ยากเลย ปั้นไม่ยากเลยจริงๆ ง่ายมาก แล้วเราก็ปั้นนะคะ ปั้นจนเสร็จเลยค่ะ เราอยากปั้นรูปอะไรเราก็ปั้นปั้นไปเลยนะคะ ปั้นเสร็จแล้วเราก็จะนำ เอ่อ ไม้จิ้มฟันมาเสียบไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทาจุ่มสี ทาสี นี่ค่ะ แล้วเราก็มาทาสีกันเลย ทาทาทาไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเอาไปจุ่ม อันนี้ก็จะเป็นมังคุดเนาะ ทาทาแล้วเราก็เสียบกับโฟมไว้ ให้แห้ง แล้วเราก็ ทำทำไปเรื่อยๆอะค่ะ จุ่มสีทาสีไปเรื่อยๆ ก็เสียบไว้ ชุบสีเสร็จแล้วเราก็จะไปต้มวุ้นกันนะคะ เอ่อ เราเทน้ำวุ้นที่เราแช่ไว้ใส่ลงหม้อค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนๆให้เข้ากันค่ะ เปิดแก๊ส ใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆอะค่ะ จนฝา เอ่อ น้ำวุ้นจะเริ่มใส นี่นะคะ ก็เริ่มใสแล้ว ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนฝาน้ำจะใสอ่ะ นี่ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ใส ปิดแก๊สค่ะ จะปิดหรือจะตั้งไฟไว้อ่อนๆก็ได้นะคะ วุ้นจะได้ไม่แข็งตัว น้ำถั่วที่เราทาสีนำไปจุ่มในวุ้นได้เลยค่ะ ต้องรอสีให้แห้งนะคะ ให้แห้งดีอะค่ะ แต่ไม่ต้องแห้งเกินนะคะ แล้วเราก็นำไปจุ่ม ในวุ้นที่เราต้ม เราจะจุ่มประมาณ สองถึงสาม ครั้งอะค่ะ แล้วแต่คนชอบเลยนะ ถ้าชอบวุ้นหนาๆก็ หลายๆรอบหน่อย หลายๆครั้งหน่อยอะค่ะ พอเราชุบครบสามครั้งแล้วใช่ไหมคะ เราก็พักทิ้งไว้ให้ วุ้นแข็งตัว พอวุ้นวุ้นแข็งตัวแล้วเราก็ค่อยนำมา เอาไม้จิ้มฟันออกอะค่ะ นี่นะคะ วุ้นก็ได้แข็งตัวแล้ว แล้วเราก็ดึงไม้จิ้มฟันออกอะค่ะ เออจะใช้กรรไกรตัด ส่วน เกินของวุ้นก็ได้นะคะ จะมีเอ่อวุ้นที่ไหลลงมาติดกับไม้จิ้มฟันเราก็ ตัดออก ค่อยๆดึงนะคะ นี่ค่ะลูกชุบฝีมือหญิงน่ากินไหมคะ ไม่ยากเลยจริงๆใครๆก็ทำได้ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ